สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องพรหมลิขิตสิว เรื่องราวของชิตาสาวม.ปลายที่ไม่มีเพื่อนคบเพราะว่าหน้าของเธอเป็นสิว เธอก็เลยรู้สึกแตกต่างจากเพื่อน แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ เมื่อมีหนุ่มหล่อหัวหน้าห้องมาชอบเธอ แถมหนุ่มคนนี้ยังเป็นที่หมายปองของสาวสวยประจำห้องอีกด้วย แต่เขาก็ไม่สนใจว่าใครจะมองยังไง ชิตาก็เลยพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะสวยเหมือนคนอื่นให้ได้ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่แม่สาวหน้าสิวคนนี้ เธอชื่อว่าชิตา ชิตาเข้ามาเรียนเป็นเด็กใหม่ที่นี่ ชิตาเดินเข้ามาในห้องก็ไม่มีใครอยากให้เธอนั่งด้วย รีบเอากระเป๋าวางปิดเก้าอี้กันเป็นแถว เธอก็เลยมองไปเห็นโต๊ะว่างอยู่โต๊ะหนึ่ง เธอก็เลยเดินเข้าไปขอนั่งด้วย และชายหนุ่มมาเท่คนนี้เขาชื่อว่าวี เป็นหัวหน้าห้องนั่นเอง วีก็ยินดีที่จะให้ชิตามานั่งด้วย ตอนพักกลางวันชิตามานั่งกินข้าวคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ วีที่เดินผ่านมาก็เลยจะมานั่งเป็นเพื่อน ระหว่างที่วีไปซื้อข้าว พิงค์แม่สาวปากแซบก็พุ่งตรงมาพร้อมกับลูกหมี ลูกกระจอกคู่ใจของเธอ พิงค์แอบชอบวีอยู่ก็เลยเข้ามาหาเรื่องชิตา บอกชิตาไม่ให้ยุ่งกับวีอีก ว่าชิตาว่าหน้าเหมือนเปลือกมะเฟืองเน่า ยังจะมายุ่งกับวี ถามชิตาว่าชอบวีใช่ไหม ชิตาก็ปฏิเสธ แต่พิงก็ไม่เชื่อ สักพักวีซื้อข้าวเสร็จก็กลับมานั่งด้วย ชิตาก็เลยรีบลุกหนีไป เพื่อนวีก็ถามวีว่าชอบชิตาหรอ วีก็ว่าเขาไม่ได้ชอบ ครูฝากชิตาไว้กับเขา เพื่อนวีก็บอกว่าดีแล้วอย่าไปชอบเลย เพราะชิตาสิวเต็มหน้าไปหมด ถ้ามีลูกมีหลานอายตายเลย เช้าวันต่อมาในห้องเรียน วีก็ถามชิตาว่าเมื่อวานเป็นอะไร มีอะไรบอกเขาได้นะ แต่ชิตาก็เงียบไม่พูดไม่จา วีก็เลยก้มหน้าลงไปเอาปากกาจิ้มหน้าตัวเองเป็นจุดๆ และบอกชิตาว่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ เลยทำให้ชิตายิ้มออกมาได้ ตัดมาที่ห้องน้ำ พิงก็เข้ามาหาเรื่องชิตาเรื่องวีอีกแล้ว ชิตาก็พยายามบอกแล้วบอกอีก บอกปากจะฉีกถึงหู ว่าเธอไม่ได้ชอบวี แต่พิงก็ไม่เชื่อ ชิตาก็เริ่มโมโหก็เลยขึ้นเสียงใส่พิง พิงก็ขู่ชิตาว่าอย่ามาขึ้นเสียงใส่เธอนะ ไม่งั้นจะเจ็บตัว ในห้องเรียนชิตาก็เลยตัดสินใจถามวี ว่าวีเป็นแฟนกับพิงค์หรอ เธอว่าพิงค์ชอบวีนะ วีก็ว่าเขาไม่ได้เป็นแฟนพิงค์และชิตาก็เงียบไป ตอนพักเพื่อนวีก็เอารูปที่เขาแอบถ่ายวีกับชิตามาให้เพื่อนในห้องดู และก็พากันแซววีกับชิตา เรียกวีกับชิตาเป็นคู่จิ้น ชิตาก็เลยเดินโกรธออกไป พิงค์ที่เห็นแบบนั้นก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟนั่งกัดฟันแทบหลุด ตัดมาวันสอบปลายภาคทุกคนก็ตั้งหน้าตั้งตาทำข้อสอบ ชิตาที่เดินผ่านวีก็บอกวีว่าขอโทษนะ แล้วก็เดินออกไป ชิตากลับมาที่บ้านก็นั่งหน้าหงิกคอตกเป็นปลาทูแม่กอง ชิตาถามแม่ว่าทำไมเธอต้องเป็นสิวด้วย เธอไม่อยากไปเรียนเลย เธอรู้สึกว่าเธอแตกต่างจากคนอื่น แม่ก็เลยบอกว่าเรื่องแค่นี้เอง แม่ช่วยได้ และแม่ก็ให้ยาพอกหน้ากับชิตาไป ชิตาก็เริ่มจัดการพอกหน้ารักษาสิวทุกวันทุกวันในช่วงปิดเทอม พอถึงวันเปิดเทอมชิตาก็มาเรียนด้วยความมั่นใจ เดินไปนั่งที่เดิมข้างๆวี วีเห็นชิตามาก็รีบก้มลงไปเอาปากกาจิ้มหน้า ทำรอยสิวที่หน้าเป็นเพื่อนชิตา แต่ชิตาก็ดึงวีให้หันมา แล้วก็เช็ดหน้าให้วีแล้วก็บอกวีว่าเราเป็นพวกเดียวกันแล้วนะ วีที่เห็นหน้าชิตาใสกิ้งเป็นกระจกก็ถึงกับตะลึงไปเลย ทันใดนั้นเองพิงก็เดินเข้ามาหาทั้งสองคน แล้วก็บอกว่าเธอไม่ไหวแล้ว ให้วีเลือกมาว่าจะชอบใคร เธอหรือว่าชิตา และตอนนี้หน้าของพิงก็มีแต่สิวขึ้นเต็มไปหมด พิงร้องไห้ถามวีว่าไม่ชอบเธอเพราะเธอเป็นสิวหรอ เธอชอบวีทำไมวีถึงไม่ชอบเธอ แล้วก็เดินสะบัดก้นหนีไป วีถึงกับถอนหายใจจนจมูกแทบหลุด ชิตาเห็นก็เลยถามวีว่าไม่ตามไปง้อพิงค์หรอ วีก็บอกว่าเขาไม่ตามเพราะว่าเขาไม่ได้ชอบพิงค์แต่ว่าเขาชอบชิตา ชิตาก็บอกกลับแบบเขินๆว่าเธอก็ชอบวีเหมือนกัน วีก็บอกขอโทษชิตาที่วันนั้นที่เพื่อนแซวเขาไม่ได้ช่วยพูดอะไรเลย และทั้งสองคนก็นั่งเขินมองกันไปมาอยู่แบบนั้น ทางด้านพิงก็มาร้องไห้คนเดียวอยู่ในห้องน้ำ เสียใจที่วีไม่ชอบเธอ อยู่ๆเพื่อนของวีก็โผล่มาแล้วก็บอกว่าเขาชอบพิงนะ จบลงไปแล้วสำหรับพรหมลิขิตสิว เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย